สวัสดีครับพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปลาย วันนี้อยู่กับช่องตัวต่อ Official เพชรลำเพลินนะครับมาเบิ่งบรรยากาศในการกินข้าวของทีมศิลปินครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นอย่างน้อได้ยังกินครับ
<coughs> เมื่อนี้มากินข้าวนะครับกับเซียว พระเอกไดมอนด์
สวัสดีครับ
อันนี้ตัวต่อครับนี่ไดมอนด์ กินข้าวพี่น้อง
มีหยังกินแน่เนาะ
เอาพี่ให้พี่น้องเบิ้ง
นะครับ
ครับผมสองเซียวเพชรลำเพลินครับ
เนี่ยสองเซียวเป็นลำเพื่อนพะนะพี่น้อง
มาทางนี้ผู้ใดครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนุ่นวนิดาเพชรลำเพลินค่ะ
นั่น
โอ้กินข้ามเขาจะเป็นกินโปมข้างนอกนี่
ผ่านไปแล้วครับ
นี่มีกับข้าวสามอย่างค่ะพี่น้อง มีตำบักหุ่ง
เออ
อ่อมหมู แล้วก็ทอดหมู จากครัวเพชรลำเพลินแซ่บเสด็จจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้
ครับ แซ่บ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 ครับผม
ครับ
มื้อนี้กินข้าวแซ่บหลายมื้อนี้กินข้าวกับน้องไดมอนด์มื้อนี้พระเอกไดมอนด์มากินข้าวนำ
ครับผม
บ้านเนี่ย ไปถามนะว่า เห็นสคริปต์ EP 2เห็นได
บอกเลยว่าให้พี่น้องถ่ายติดตามกันนะครับ
นี่พี่น้องฟังเบิ่ง
มันแน่นอนครับผม
นั่น
ตรวจจาดฟาดเรื่องแน่นอน บ่ผิดหวังครับผม
บ่ผิดหวัง
ครับผม
ก็เดี๋ยวมา
ไปไหนนอกบ้าน
ครับผมมาเบิ่งพระเอกแอดดี้ครับผมกำลังนั่งเคลียร์โทรศัพท์
จ้า
เป็นอย่างเนาะ
มาหลายช่องใช่ละ
อันนี้มันยังไง
ช่องพระเอกตัวต่อ
ฮะ
พระเอกตัวต่อช่องพระเอกตัวต่อ
ซ่องพระเอกตัวตัวเตี่ย
เออ
มันตัวเตียนไหมมาหาไก่ตั้งแต่ข่อยแล้วซุปมันตอดนี่
เออ รอ
แต่เมื่อนั้นข่อยไก่ปวดพ่อตายอยู่
เออ
สวัสดีพี่น้องครับผมพระเอก ซ่องยังชื่อว่าซ่องว่าอะไรเนี่ย
ตัวต่อ
ตัวต่ออนุชา
อนุชา Official
ซ่องตัวต่ออนุชาเป็นอำเภอออฟเฟียเซล ครับพี่น้องฟังไป บ้านกินข้าวของกระอิ่มครับผม
ปักจื้อไปเสร็จละ
นั่งโซกันนี่แหละพี่น้อง
กินได้ยังกินได้เนาะทั้งพระเอก
มาเลยครับมาเด้อ ข่าวแซ่บไล่จนว่าแปลเป็นลิ้นครับ
หิวบลู เกิดกินมั่ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องน้องตัวต่ออนุชานะคะ ผมมีหยังหลายค่ะ มานั่งพักสักคราวหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ด แนวให้น้องๆกินใหม่
ฝากขายบัตรนะครับ
ขายบัตรนะคะ
ขายบัตร
ขายบัตรเลย
พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ช่องผู้ใดนี่
ตัวต่ออนุชา
บ่ครับช่องเพิ่นเปิดช่องใหม่บ่
ครับผมเปิดช่องใหม่ครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพระเอกตัวต่อเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันเมืองช่วยกันแย่งไปพี่น้องลูกหลานเจ้าทีมงานเพชรลำเพลินพี่น้อง
ครับผม
ครับ
เจ้าก็เล่าหนูเถอะ
เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศในการล่อซ้อมการทำการแสดงครับผม กินข้าวย่างเนาะครับเนี่ย
ค่ะ
แต่อยากกินข้าวแรงครับ
ยังค่ะยังไม่ได้กิน
ครับผมสวัสดีครับ นอนเป็นตาสบายนอนครับพี่ผู้สาวหน่อย จวดจวดครับ
ฝากใจ โอ้ยเด้อซุ่ม ทาน ไก่โพดตั้ง
มันต้องสิได้เห็นถึงทุกรูปของผล
บ่ต้องไก่ปานนั้นก็ได้สิเห็นเนาะ
เนี่ยฟังสักอีกเดียว
เอ้า สักจึก
สวัสดีช่องพระเอกตัวต่อ
ฮะ
ช่องพระเอกตัวต่อ
อ๋อพระเอกตัวต่อโอ้สวัสดีครับ
กินข้าวย่างเนาะพระเอก
แฟนคลับ
กินข้าวแล้วบ่ครับ
น้องตัวต่อ
ครับผม
นี่ก็ยังมาท่าน กินไปแล้วครับกินไปรอบนึง รอบนี้ยังไม่ทันหิวครับ ยังไม่อยากกินน้ำมูยังไม่ทันอยากกินน้ำมู เป็นยังไงเนาะสักจึก
กินแล้วครับผม
กินแล้ว
ครับผม
วันนี้ก็มีกิจกรรมยังวันนี้มีสอบมีอย่างบ่ล่ะ
รอซ้อมครับผมรอซ้อม
วันนี้ว่าสอบ
ครับผม
เอาหมู่บ้านออกไปคือกระแสดีนะ
กระแสดีครับกระแสดี
กระแสดีสักจึกกันเนาะ
ครับผมกระแสดี
สุดยอดเลย
พี่น้องตอบรับเป็นอย่างดี
ยังดียังดี จังใดก็ฝากด้วยพี่น้องเด้อสำหรับเบียร์นะครับเพชรลำเพลินกับ วันนี้ก็ไปเมื่อยแล้วครับพี่น้องมาเบิดมือเลยมื้อนี้นะครับจังใดก็นะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 21 นะครับ เป็นมือที่เข้าไล่สดกุ้มปิดนะครับเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องนะครับซอย ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับบัตรหนึ่งใบคือหัวใจหนึ่งดวงนะครับผมสำคัญกับสุขผมมากๆครับศิลปินนักร้องนะครับขันบอมี่แฟนเพลงนะครับกับคงสิสารต่อก้าวไปในเส้นทางนี้บ่ได้ครับจังใดครับฝากเรื่องฝากตัวแล้วก็ฝากครอบครัวเพชรลำเพลินด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผม